พอน้ำสามารถซึมด้านข้างได้น้ำจากตอนบนเนี่ย มันก็ซึมลงสู่ระดับล่างได้ นะครับพอซึมลงสู่ระดับล่างได้ปั๊บระบบรากซึ่งมันอยู่ตื้นอยู่แล้วมันก็หลุดพ้นจากการถูกน้ำขัง จากการถูกแช่น้ำแค่นั้นเอง นะ นั้นการแก้ปัญหาคือแก้ที่ต้นทาง เพราะฉะนั้นการเตรียมดินผมถึงย้ำว่าการเตรียมดินให้ดี นะครับย้ำนะฮะผมย้ำมากๆนะครับ แล้วก็มีอยู่เยอะเลยณปัจจุบันคำถามที่ไลน์เข้ามาถามเนี่ยก็ยังปัญหาเรื่องการระบายน้ำนี่แหละ เป็นปัญหาเกือบจะรายวันเลยตอนนี้นะครับเรื่องการระบายน้ำลูกมะนาวติดแล้วมันร่วงมันร่วงมันร่วงเกือบหมดต้น ผมไม่วงปอด้วย เพราะคุณใช้อะไรดิน ผสมน้ำหน้ามันไม่ได้สมอะไร มันก็เหมาะสมมาแล้วที่ว่ามันร่วงนะครับ อันนี้ไอ้ลูกที่เมื่อกี้ที่ถามบอกว่า ไอ้ ราเข้าขั้ว ถ้าเป็นราเข้าขั้วนะครับ เชื้อจะเข้าไปตรงบริเวณนี้ มัน ไปบล็อก นะบล็อกการลำเลียงน้ำกับอาหารมาที่บน ลูกนี้จะเหลืองและนิ่ง นะครับลูกนี้จะเหลืองและนิ่งขณะที่ถ้าเกิดมาจากน้ำขังระบายน้ำปั๊บเนี่ยลูกนี้จะตึง เต่งน้ำเลย อาจจะมีแต้มเหลืองที่ก้นหรือที่ขั้ว ลูกมันเขียวนะแต่ว่าแต้มเหลืองที่ก้นหรือที่ขั้ว นะครับแต่ถ้าว่าเป็นราเข้าขั้วเนี่ยลูกนี้จะเหลืองทั้งลูกแล้วก็นิ่ง นะครับแล้วเราสังเกตดูที่ก้านขั้วจะเห็นรอยแผล สีน้ำตาลตรงนั้น นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือเรื่องของการระบายน้ำเท่านั้นเอง เราสูบน้ำจนติดพื้นปั๊บน้ำตอนล่างมันซึมออกข้างได้ข้างบนก็ซึมลงด้านล่างได้ ถ้าระบบรากซึ่งอยู่ตื้นอยู่แล้วมันก็หลุดพ้นจากถูกน้ำขัง นะครับ ไม่ต้องหรอกในวังสาภูมิซึ่งตอนนี้ สมเด็จพระเทพพักอยู่นะครับ ผมเคยเข้าไปเที่ยวตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว ตอนก่อนที่บ้านผมอยู่ตรง ใกล้ๆสะพานหัวช้าง ก็เดินเข้าไปเล่นได้ ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นบัวกระด้งที่นั่นนี่บัววิกตอเรียที่นั่น ก็มีปัญหาเรื่องฝนตกแล้ว น้ำขังแถมต้นไม้ที่ท่านสะสมเอาไว้เนี่ยมันจะตายเอา พวกกรมพัฒนาที่ดินเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดินก็โทรมาถามผมท่าน สูบน้ำออกสิ แล้วทำไมต้องรอให้ฝนมันหยุดก่อนถึงค่อยสูบอ่ะ แล้วถ้าฝนตก3 วัน 3 คืนก็ปล่อยให้รากมันแช่น้ำไปอีก3 วัน 3 คืนนี่ไง ก็สูบน้ำออกไม่ต้องรอให้ฝนมันหยุด เท่านั้นเองแล้ว วังสะพานสูงก็ติดกับคลองแสนแสบอยู่แล้วก็สูบออกลงคลองเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นอย่ารอเวลา นะครับ เพราะรากมีชีวิตนะครับ รากมีชีวิต พืชที่เซนซิทีฟมากเนี่ยบางที24 ชั่วโมงก็ไปแล้วนะ อย่างมะละกอเนี่ย24 ชั่วโมงต้นตายแล้วนะ ขนุนก็เป็นอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ถ้าท่านทำสวนเนี่ยลองปลูกขนุนไปสักจำนวนหนึ่ง สักต้นสองต้นก็ได้ไม่ต้องปลูกหลังบ้านเราปลูกไหนก็ได้ในพื้นที่นั่นแหละ ขนุนนี่เป็นพืชที่เซนซิทีฟมากต่อน้ำขังระบบรากคุณจะเห็นใบเหลืองเลย คือ กิ่งเนี่ยแต่ละกิ่งเนี่ยมันจะมีใบแก่กับใบอ่อนใช่ไหมใบโคนคือใบแก่แล้วใบแก่ๆของทุกกิ่งเนี่ยจะเริ่มเหลืองให้เราเห็น ยิ่งถ้าช่วงฝนตกช่วงใบขนุนจะเป็นตัวชี้ ให้เราเห็น นะครับ